เด็ดมากฟีเจอร์ใหม่ของ TikTok สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นไลฟ์ยังไงทำแบบไหน วันนี้ครับครูอิ๊ดดี้จะพาทุกคนไปดูฟีเจอร์ใหม่สดๆร้อนๆของ TikTok จะแนะนำในเรื่องของการไลฟ์สด ส่วนจะมีวิธีการทำยังไง ไปดูกันเลยครับ หลังจากที่เราไลฟ์จบนะฮะให้เพื่อนๆเข้ามาที่ ตรงนี้แล้วเลื่อนมาข้างล่างจะเห็นคำว่าศูนย์เรียนรู้ไลฟ์กดเข้าไปครับ นี่ครับตอนนี้นะครับทาง TikTok ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ part ด้วยกันนะ เป็นสำหรับหลักสูตรเริ่มต้นเนี่ยก็จะมี สอง อันนี้นะครับ กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ TikTok เขาก็จะบอกเลยว่าอ่ะอันนี้คืออะไร ดูวิดีโอนี้ไลฟ์สนุกนะครับ ดูวิดีโอนี้ไลฟ์สามขั้นตอนสำหรับการเริ่มต้นไลฟ์อ่ะลองกดเข้าไปดูซิ เนี่ยครับพอกดเข้ามาเนี่ย TikTok เขาก็จะมีวิดีโอแนะนำว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับอ่าทีนี้กดกลับมาได้ไปดูอีกอันนึงนะอันนี้ก็จะเป็น สาม ขั้นตอนในการเริ่มไลฟ์นะครับ ว่าเราจะต้องปรับอะไรทำยังไงกันบ้างโอเคเสร็จแล้วครับ อ่าต่อมานะครับเรามาดูของขวัญช่วยตกแต่งไลฟ์ของคุณกันบ้างกดเข้าไป อ่ากดเข้าไปอีก เนี่ยฮะเขาก็จะบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยมีอะไรกันบ้างก็ดูคลิปนี้ให้จบทำตามนี้ได้เลยนะครับต่อมานะครับสำหรับหลักสูตรขั้นสูง ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นมาจะเห็นข้างล่างอยู่ประมาณ สาม คลิปนะครับ เราก็กดเข้าไปดูได้เลยว่าเราอ่ะอยากได้หัวข้อแบบไหนบ้างมีบอกหมดเลยนะอ่าเห็นไหมเนี่ยโอ้โห TikTok เนี่ยเขาสนับสนุนและผลักดันเรื่องของการไลฟ์เยอะมากเพื่อนๆทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้วนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับฟีเจอร์ใหม่นี้ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้อะไรข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการไลฟ์สดอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะเดี๋ยวครูอิ๊ดดี้จะมาทำคลิปตอบให้ครับคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และ repost ด้วยนะ